ทุกคนตอนนี้MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับผู้ลงทุนทุกคนนะครับควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในคอนเทนต์ที่ ใหม่เลยเพื่อนๆคือผม คิดมาสักพักแล้วว่าผมจะทำนะแต่ว่าผมก็ยังไม่กล้าทำทุกคนนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ DCA หุ้นไทยมาตลอดถ้าใครติดตามผมมานะครับผมก็จะเก็บหุ้นทุกเดือนนะครับเก็บแบบ ทีเล็กทีน้อยของผมไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดใครติดตามมาตั้งแต่ EP ที่1เลยนะจนถึงทุกวันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าผมมาขาดทุน แต่ดู <laughs> ทุกคนลองย้อนไปดูนะคือผมมาขาดทุนอยู่นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะขาดทุนน้อยหรือว่ามากเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงโมเมนตัมของตลาดตอนนั้นนะแต่ว่าโดยมากเนี่ยผมขาดทุนนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยผมต้องยอมรับว่าผม ไม่ได้ตั้ง cut loss เพื่อนๆก็คือผมไม่ได้ตั้งจุดที่อาจจะออกนะเพราะว่าผมจากเดิมเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะเก็บหุ้นแบบไปเรื่อยๆนะคือเหมือนคล้ายว่า DCA แล้วก็เก็บ ออมไว้เป็นเงินฝากอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าพอตลาดทุกวันนี้มันอาจจะ ไม่เหมือนเดิมเนอะมันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันด้วยความที่ตลาดมันยังโตได้เนอะทำให้แบบ ในการเก็บออมหุ้นหรือ DCA เนี่ยทำให้มีเศรษฐีหลายคนนะที่เกิดขึ้นจาก DCA ซึ่งมันมีจริงๆเนอะหมายถึงว่ามันมีจริงๆเนอะแล้วก็ทีนี้หลายคนก็เริ่มมา DCA แล้วนะครับแต่ว่าพอในเรียกว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้แล้วกันทุกคนมันตัวเลขมัน ไม่ได้เติบโตอย่างที่ควรจะเป็นเนอะแล้วก็เห็นว่า GDP ของไทยมันก็ไม่ได้สูงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้ตัวของบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้แบบ มีอะไรมีกำไรเยอะขึ้นเนอะหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในการที่จะแบบหาเงินนะครับแล้วก็บวกกับต้นทุนบางทีที่มันเพิ่มขึ้นเนอะแล้วก็มีพวกแบบทางต่างประเทศอีกเรื่องภาษีของอเมริกาอีกนึกออกไหมแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจที่มันซบเซาเนอะค่าเงินคือแบบเรียกว่ารุมเร้ามากๆนะครับทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยมันแย่จริงทุกคนคือตัวเลขมันแย่แหละคือตัวเลขมันไม่โกหกใครนึกออกไหมตัวเลขมันแย่จริงๆนะครับทำให้ตัวของราคาหุ้นเนี่ยตัวเนี่ยมันก็ลงมาเนะลงเรียกว่าลงมาตอบรับไปแหละนะฮะแล้วก็ปันผลบางตัวเนี่ยที่มันเคยเยอะนะแต่ว่าผลประกอบการเขามันแบบ ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องจ่ายปันผลที่มันลดลง ทำให้ตัวราคามันก็ต้องลงมาเนอะป่ะทุกคนคือปันผลมันลงราคามันก็ต้องลงเป็นเรื่องธรรมดาเนอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับแล้วก็บวกคอมเมนต์ที่พี่หลายคนแนะนำมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมเนี่ยไม่จัดพอร์ตสักทีเนอะ มันจะทำให้พอร์ตเราเองเนี่ยมันติดลบแบบยาวๆอ่ะคือโอกาสที่มันจะขึ้นมาบวกเนี่ย ยากแน่นอนเพราะว่ามันมีหลายตัวที่มันอาจจะแบบ เรียกว่าบาดเจ็บสาหัสไปแล้วนะครับเรียกว่าอาจจะ comeback กลับมาได้แบบลำบากแล้วกันแต่ไม่ใช่ไม่ได้นะอาจจะได้แต่ว่ามัน โอกาสมันค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะในการที่ผมจะมานั่งจัดพอร์ตจริงๆจังว่ามันควรจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมพยายามที่จะแยก กรุ๊ปมาแล้วเพื่อนๆนะครับให้แบบให้มันละเอียดที่สุดที่ผมจะทำได้เนอะนะครับผมก็แบ่งเอาอันนี้ก่อนแล้วกันว่า ICT เนี่ยผมมีตัวหนึ่งเนอะก็คือ AIS นะครับแต่ Property เนี่ยผมมี 5 ตัวเพื่อนๆนะครับมี Origin Land House Q House WA แล้วก็ AP แต่ WA เนี่ย ผมขอแยกเป็น property แบบพิเศษหน่อยแล้วกันคือมันเป็นกลุ่ม prop ก็จริงกันเพื่อนแต่ว่าเขาไม่ใช่ prop แบบการสร้างบ้านนะบ้านสั่งสร้างหรือพวกบ้านโครงการนะซึ่งแต่ว่าตัวในอีก4ธุรกิจเนี่ย มักจะเน้นไปพวกงานแบบอสังหาเพื่อขายแล้วกันนะตัววานี่จะเป็นเหมือนคล้ายเป็นนิคมอุตสาหกรรมอาจจะเป็น property แบบ พิเศษหน่อยแล้วกันทุกคนนะฮะแล้วก็กลุ่มตัวของสุขภาพเนี่ยผมก็มีตัวเดียวนะคือ RJH นะครับ Energy เนี่ยทั้งหมดเนี่ย3ตัวเหมือนเดิมนะจะมีตัวของ PT ใหญ่ OR แล้วก็ PTEP ที่ยังถืออยู่เนอะนะฮะแล้วก็ผมขอแยกนะครับกลุ่มแบงก์กับ Finance ออกจากกันแล้วกันก็คือแบงก์เนี่ยจะเป็นพวกแบบ มีทั้งธนาคารเนะแล้วก็ธุรกิจการเงินด้วยนะครับส่วนตัวของ Finance เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยก็จะเป็น KTC คืออาจจะแยกกันมาตรงนี้อาจจะไม่กรุ๊ปแล้วคือผมขอแยกเลยว่าเป็นกลุ่มธนาคารกับกลุ่ม Finance เลยนะครับต่อมาตัวของ Commerce พวกค้าปลีกก็จะมี Home Pro เนี่ยที่เป็นพวกขายแบบอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรพวกนี้การใช้ในบ้านเนี่ยแล้วก็ตัว Com7 ที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ IT เนะนะฮะ ต่อมาตัว Paper ก็คือตัวเดียวก็คือตัวของ United Paper นะ UTP นะครับตัว Food อาหารนะครับก็จะมีเครื่องดื่มที่เป็นโอสถสภาเนี่ยแล้วก็จะเป็นตัว M หรือ MK Group นะครับก็จะเป็น โซนร้านซุกี้แล้วกันคือเรียกว่า ผม ลองที่จะแยกกลุ่มแล้วกันว่าโอเคหน้าตาของผมจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดใครติดตามผมมาเนี่ยจะเจอได้เลยว่าสัดส่วนพอร์ตของผมทุกคนนะครับมันไม่ balance เลยทุกคนจริงๆมันไม่ balance เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการหนักไปบางอันแล้วก็ผม เห็นแล้วว่าผมมาหนัก property มากเพื่อนๆแล้ว property อ่ะต้องยอมรับว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันสาหัสจริงๆว่ะจริงๆมันสาหัสจริงๆนะผมเข้าใจเลยนะฮะแล้วก็หลายๆคนที่เป็นหุ้นขวัญใจมหาชนก็ไม่คิดว่าจะลงขนาดนี้นะเอาจริงๆหลายๆคนแบบผมก็ตกใจเหมือนกันนะผมไม่คิดว่าผมจะเห็นราคานี้เหมือนกันนะครับแต่ก็มันเกิดขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมถึงเวลาที่จะต้องมาจัดพอร์ตอย่างจริงจังแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้มาจัดเองเพื่อนๆคือจริงๆอ่ะผมมีตัวช่วยแล้วกันใช้คำว่าตัวช่วยแต่ว่าผมอ่ะมีในใจนะผมอยากเลือกตัวไหนนะครับโดยวันนี้นะครับผมคิดว่าผมจะมาจัดพอร์ตกลุ่มของ property หรืออสังหาริมทรัพย์ก่อนเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้ำหนักทางเนี้ยค่อนข้างเยอะนะ property คือ1คือหุ้นเยอะแล้วขาดทุนเยอะด้วยติดลบหนักมากนะครับผมเลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาและที่ผมจะต้องมานั่งจัดการกับกลุ่มนี้สักทีทุกคนนะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตมาดู4ตัวเป็นหลักแล้วกันก็คือเป็น Origin เนอะ Land House Q House แล้วก็ Asian Property นะเพราะผมมองว่า4ตัวเนี้ยธุรกิจ มันซ้อนกันอยู่จริงๆมันซ้อนกันอยู่คือเขาทำบ้านขายลักษณะคล้ายๆกันถึงแม้จะมีตัวของ Land หรือ Q House เนี่ยอาจจะมี Holding อยู่บ้างนะแต่ว่าโดย โดยส่วนหลักแล้วกันก็ยังเป็นธุรกิจของการขายบ้านอยู่ถ้าเป็น Q House เนอะแต่ถ้าเกิด Land เนี่ยอาจจะเป็นกึ่งกึ่ง holding มากกว่าแล้วกัน แต่ว่าโดยรวมผมขอกรุ๊ปเหมือนกันแล้วกันทุกคนว่าเป็นธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายแล้วกันทุกคนนะฮะก็เลยว่าวันเนี้ย เดี๋ยวมาจัดแหละนะฮะแล้วก็ผมก็ไม่ได้จัดเองนะ ผมจัดด้วย AI ทุกคนนะครับก็เรียกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะขอใช้ตัวฟังก์ชัน AI ของ Investing Pro ขอแล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้เองจะเป็น AI ที่แบบว่าทำมาเฉพาะแบบ การลงทุนเลยนะทุกคนนะครับก็คือเดี๋ยวนี้ผมจะป้อนข้อมูลของพอร์ตผมเนี่ยเข้าไป แล้วผมจะให้เขาช่วยเลือกเลือกประมาณนึงแหละว่า ถ้าเป็นข้อมูลจากที่เขามีเนี่ยเขาเลือกอะไร เพราะอะไรเอาจริงๆทุกคนผมเลือกไว้แล้วในใจนะผมบอกก่อนผมเลือกไว้ในใจนะผมพูดกันเลยแล้วกันนะ ก่อนที่ผมจะถามเขานะผมขอเลือก AP และ Land House ไว้ก่อน เหตุผลของผมก็คือหนึ่งผมมองว่า Asian Property เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แข็งประมาณนึงเลยเท่ารู้สึกผมนะ คือทั้งไม่ว่าจะเป็นพวกแบบแนวราบหรือแนวสูงอะ่ะ ตัวของ AP เนี่ยค่อนข้างเป็นบริษัทที่จ่ายปันผลได้ดีเนาะทำกำไรได้ดี หนี้สินก็มีแต่ผมรู้สึกว่าเขายัง manage ได้ยังทำงานได้อยู่ แล้วก็ตัวโครงการใหม่ๆของเขาที่เปิดเนี่ยยังมีกระแสตอบรับที่ยังดีอยู่ในแง่ของผมเนอะแล้วก็ตัวเลขการเงินของเขาปันผลไม่แย่เลย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากเลือก AP เนอะในส่วนหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่ผมจะเลือกนะครับผม จริงๆผมแอบ bias แหละนิดนึงทุกคนนะครับเพราะผมถือเขามานานแล้วนะครับ ก็คือ Land House นะครับผมขอเลือก Land House เพราะผมมองว่าเป็นธุรกิจที่ เป็น holding แล้วกันมีทั้งตัวของแบงค์นะถือ Home Pro ด้วยนะครับ มีตัวของห้างนะครับ มีตัวของอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า มีออฟฟิศ คือผมรู้สึกว่าธุรกิจเขามันค่อนข้างหลากหลายแล้วกัน ก็คือเรียกว่าการเงินเนี่ยมันเข้ามาจากหลายทิศทางนะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้คือทุกธุรกิจอ่ะมันแย่หมดเอางี้กันทุกคนมันแย่หมดทำให้ตัวแบบต่อให้อะไรนะเขาจะกระจายขาเยอะแค่ไหนก็ตามเนะแต่ธุรกิจโดยรวมมันแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ holding เขาที่เขาถือหุ้นเนี่ยมันก็แย่ตามไปด้วยปันผลก็ได้น้อยลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมมองว่า Land House เนี่ยไม่ได้เป็นแบบอสังหา100%นะเป็นกึ่งกึ่งแล้วกัน ผมรู้สึกว่าโอเคอสังหาเนี่ยผมขอ อยู่กับ AP เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งแกร่งนะ แล้วก็ตัวของ holding นะครับที่แบบเป็นอสังหาแต่ว่าถือบริษัทหลายตัวอยู่เนี่ย Land House เนี่ยน่าสนใจ ถึงแม้จะลงมาเยอะแล้วก็เถอะ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยผมขอเลือก AP กับ Land House ก่อนแล้วกันเพื่อนๆจาก ส่วนตัวนะครับอ่ะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นพอร์ตปัจจุบันของผมเพื่อนๆนะครับก็คือถ้าเกิดจากเดือนก่อนผมลบอยู่ประมาณ 4%นะแต่ถ้าเกิดว่าณวันนี้ที่ผมอัดคลิปเลยนะประมาณวันที่ 20 กว่าตุลาคมนะครับพอร์ตผมเนี่ย น่าจะลบไปเกือบ 7 ทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลบไปเกือบ 7 เพราะว่าตัวของ Land Q House Property ลงทั้งแถบทุกคนลงต่อนะครับ เรียกว่าราคาแบบ รับไม่อยู่แล้วตอนนี้นะฮะก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วทุกคนนะฮะวันนี้ก็ อย่างที่บอกไปนะครับผมใช้ตัวฟังก์ชันของตัว Investing Pro ที่เป็น AI ช่วยผมคัดเลือกนะครับก็คือผมจะป้อนข้อมูลของผมเนี่ยแหละตามนี้แหละว่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่ผมถือกี่หุ้นประมาณนี้แล้วผมควรจะทำยังไงนะในมุมมองของ Data ที่เขามีแล้วกัน คือช่วยผมเลือกหน่อยนะแต่ว่าจริงๆผมมีเลือกในใจแล้วนะ แต่ผมขอดู Data เขาในการเลือกก่อนนะครับว่า เขาเลือกอะไรเพราะเหตุผลอะไรเนอะนะครับอ่ะมากันเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าทุกคนนะครับโอเคครับทุกคนนี้จะเป็นหน้าตาฟังก์ชันของตัว Investing Pro ทุกคนนะครับก็คือเพื่อนจะต้องซื้อเป็นแบบตัว Pro ก่อนนะครับแล้วเขาก็จะมีการแบบ สามารถใช้กับ AI ได้นะซึ่งเป็น AI โดยเฉพาะที่ทำข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนนะไม่ใช่ AI พวก ChatGPT แบบถามทั่วไปนะครับเป็น เรียกว่าเป็น Deep Down เกี่ยวกับการลงทุนคือตัวนี้เขาพัฒนามาแบบโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็มีเครดิตรายเดือนนะครับประมาณ500นะผมก็มีใช้ถ่ายมาบ้างแล้วแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ จะมาให้ช่วยจัดพอร์ตให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลก่อนแล้วกันทุกคนสักครู่นะครับ
2,000 years later.
โอเคทุกคนเรียบร้อยผมกรอกข้อมูลแล้วนะครับว่าผมจะบอกว่าตอนนี้ทุกคนผมถือหุ้นไทยเนี่ยกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับอยู่4ตัวนะทุกคนมีรายละเอียดดังนี้ก็คือหุ้น AP นะครับจำนวน600หุ้นนะต้นทุนผมคือ 7.50 บาทต่อหุ้นนะครับต่อมาหุ้น Land House นะครับจำนวน 15,000 นะครับแล้วก็ต้นทุนอยู่ที่ 7.10 นะครับหุ้น Q House นะครับ 2,600 หุ้นต้นทุน 1.35 นะครับสุดท้ายหุ้น Origin นะครับ 2,700 หุ้นต้นทุนอยู่ที่ 5.84 ต่อหุ้นนะครับผมบอกเขาเลยว่า ผมนะครับต้องการจะคัดเหลือ2ตัวนะแล้วผมมีเป้าหมายว่าผมต้องการถืออย่างน้อย5ปีเนี่ยผมควรจะเลือกหุ้นใดเพราะเหตุอะไรด้วยนะแล้วก็ควรซื้อเพิ่ม หรือไม่นะถ้าซื้อเนี่ยผมต้องซื้อราคาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมทุกคนอ่ะผมใส่ข้อมูลประมาณนี้แล้วกันงั้นเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันเขาจะตอบผมว่ายังไงเนะทุกคนนะครับ อ่ะระหว่างนี้ก็คุยไปก่อนแล้วกันทุกคนนะครับระหว่างที่เขาเจนอยู่นะก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆผมมาแอบเลือกมาแล้วแหละว่าผมอยากเลือกอะไรนะแต่ทีนี้ผมอยากดู Data Support ผมนะว่ามันเป็นยังไงนะในแง่ของ Data เพราะว่าต้องยอมรับว่าตัว Investing เนี่ยหรือ AI ตัวเนี้ยเขา ค่อนข้างที่จะแบบทำได้ดีนะคือผมเคยใช้งานเขาแล้วแหละนะผมเห็นว่าในการแบบทำตารางหรือพอร์ตกราฟเนี่ยมันเห็นได้ค่อนข้างแบบง่ายอะ่ะเอาจริงง่ายแล้วมันค่อนข้างเร็วเนอะนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเห็นภาพรวมอะโดยกว้างอยู่แล้วเนี่ยว่าเราควรจะเลือกอะไรเพราะอะไรอ่ะทุกคนอ่ะเขาตอบผมมานะทุกคนนะอ่ะเขาบอกเลยว่าตัวหุ้นของ AP กับ Land House เนี่ยโดดเด่นที่สุดนะสำหรับการถือ5ปีนะคือผมป้อนโจทย์ว่าผมเป็นสายถือนะ ผมต้องการถืออย่างน้อย5ปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากรู้ผมจะถืออะไรนะครับเขาบอกว่าถ้ามันมี4ตัวนี้เนะ จากข้อมูลที่ผมป้อนให้เขาเนี่ย หุ้น AP และ Land House เนี่ยจะโดดเด่นที่สุดเนาะสำหรับการถือ5ปีสหรัฐไทยนะครับจากมุมมอง คุณภาพงบการเติบโตและแรงหนุนจากนักวิเคราะห์เนอะนะครับโดย AP มีเป็น Strong Buy Upside 36 ส่วน Land House นะแม้จะเป็นขาลงนะครับแต่ยังจ่ายปันผลสูงถึง 9.6 นะครับนี่คือ 2 ตัวหลักที่ตลาดยังมองเห็นศักยภาพแล้วกลับฟื้นตัวทุกคนโอเค AI บอกว่าข้อมูลที่เขามีประมาณนี้เนอะอ่ะมาดูตัวตารางต่อทุกคนนะครับทำไมนะ AP ถึง Land House เขาถึงน่าสนใจใช่ไหมอ่ะมาดูราคาทุกคนนะครับราคาณปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้เนอะ8 ราคาณ20 ตุลาวันนี้นะครับ AP 8.5 บาทเนอะ Land House 3.9 นะครับ Q House 1.2 แล้วก็ Origin 2.32 นะครับ PE อ่ะทุกคนดู PE เนอะ AP PE 5 นะครับ Land House PE 9 เนอะ Q House PE 8 Origin PE 5.4 นะครับปันผล ประมาณนี้นะ 9.4 9.6 8.1 แล้วก็ 8.9 แต่ว่าบอกก่อนว่า Origin เนี่ยปีก่อนไม่ปันผลนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลย้อนหลังนะทุกคนย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันไม่ปันผลนะต่อมาตัว Upside นะครับ Upside AP เนี่ยค่อนข้างสูงในมุมมองของเขานะเขามองว่า Upside คือ 36% นะคือตัวราคานี้ยังสามารถขึ้นได้อีกนะมุมมองเขานะครับแล้วก็ตัวของ Land House เนี่ยเขามองว่าจะมี Upside อยู่ประมาณ22 กับ Q House ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ตัว Origin เนี่ย Upside อ่อนที่สุดเนะอยู่ที่ 20%นะครับอ่ะ ส่วนตัว Warrant AI Take ก็คือว่าคำแนะนำของเขานะก็คือเขามองว่า AP เนี่ยเติบโต เงินปันผลดีนะครับ Land House เนี่ยปันผลกับแบรนด์แข็งเนอะ Q House เนี่ยรายได้ซึมไม่เด่นก็คือมองว่ารายได้แบบ ค่อนข้างเป็นขาลงเนอะไม่โดดเด่นมากแล้วก็ Origin นี่คือผลงานร่วงเสี่ยงสูง <laughs> เรียงให้แบบนี้เลยอ่ะทุกคนอ่ะต่อมาดูนะครับเขาบอกว่า AP เนี่ยโดดเด่นด้วยกำไรต่อหุ้นนะ EPS สูงโตดีนะครับราคาต่ำกว่า Fair Value นะครับแล้วก็มีแนวโน้มปันผลเติบโตด้วยก็คือมองว่า 1 ก็คือ กำไรต่อหุ้นเนี่ยสวยเนอะแล้วก็ราคามี upside แนวโน้มปันผลก็ถือว่าดี ก็คือเนี่ยปันผล 9% ทุกคนนะครับอ่ะต่อมาตัวของ Land House เนอะ แม้รายได้จะร่วงนะครับแต่เป็นอสังหาไทยที่แบรนด์แข็งเนอะและปันผลต่อเนื่องสูงที่สุดอ่ะนี่คือจุดแข็งเขานะคือเรียกว่าเขาถึงแม้ว่าจะแบบมีช่วง down ก็จริงแต่ว่าเขาไม่เคยห่างการปันผลทุกคนต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า Land House เนี่ยจ่ายปันผล2ครั้งต่อปีใช่ไหมเขาก็ทำได้อย่างนั้นมาตลอดนะถึงแม้ว่าเขาจะปันผลน้อยลงแต่ว่ามันก็เกิดจากว่าตัวกำไรเขามันลดลงนึกออกปะทุกคนมันแบบ มันเข้าใจได้นะมันเข้าใจได้ต่อมาตัวของ Q House กับ Origin นะงบการเงินและโมเมนตัมราคายังไม่ฟื้นนะปันผลน้อยลง upside น้อยกว่าความเสี่ยงสูงกว่าอ่ะเขามองว่า2นี้มันแบบ แต้มต่อน้อยทุกคนนะอ่ะมาดูต่อเทียบศักยภาพความเติบโตมั่นคงนะ ตัวของ AP เนี่ย มี upside นักวิเคราะห์สูงสุดคือ 36% นะ คำแนะนำคือซื้อทุกคน2ใน14ให้ซื้ออะเอาจริงๆก็คือเรียกว่านักวิเคราะห์เนี่ยโดยส่วนมากคือค่อนข้างชอบ AP เนอะทุกคนนะฮะต่อมาตัว Land House นะครับแม้ราคาจะลงเยอะเนอะปี-32นะครับแต่ว่าความมั่นคงเรื่องเงินสดยังดีเนาะปันผล ROE ยังสูงเหมาะกับสายเงินปันผลทุกคนอ่ะดูกราฟต่อแล้วกัน dividend เนอะ dividend ที่ผ่านมาอย่างเช่นปีก่อนๆแล้วกันนะทุกคนแต่ Origin เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า Origin แต่ก่อนเนี่ยปันผลดีมากนะครับส่วนหนึ่งที่ผมเข้าไปถือเพราะผมมองว่า Origin ที่ผ่านมาเนี่ยทำ part คอนโดได้ดีนะเอาจริงๆผมก็เคยไปดูคอนโดของเขาเหมือนกันเพราะผมรู้สึกว่าคอนโดเขาทำได้สวยเนอะและค่อนข้างดีก็รู้สึกว่าค่อนข้างแบบ ชื่นชอบใน product ของเขาอะโดยส่วนใหญ่แล้วของผมนะครับก็ผมก็เลยเลือกซื้อเข้าไปแต่ว่าทุกวันนี้ก็ อย่างที่เห็นทุกคนอย่างที่เห็นนะครับอ่ะปันผลผมเชื่อว่าเขาจะเกาะกันอยู่ประมาณนี้แหละขอดูปีนี้แล้วกัน2 3 2 4แล้วกันทุกคนก็คือเกาะอยู่ประมาณ6 6ถึง7ประมาณนี้มาใกล้เคียงกันอย่างเช่นตัวแต่ปีเนี้ยปีล่าสุดเนี่ยก็คือ AP ค่อนข้างเด่นแล้วกันเพราะว่าตัวราคาเขาลงมาเยอะนะเป็น 9% แล้วทุกคนแลนด์เขาก็คือพอลงมาหนักๆก็เป็น 9 เหมือนกันแหละเพราะว่ามันลงมาเยอะเนาะ ตัว Q House ก็ 8 ลงมานิดนึงแต่ตัว Origin นะครับไปบอกว่า Origin ดูไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าปันผลล่าสุดเขาไม่ได้จ่ายนะครับมาดูต่อทุกคนนะครับเขาบอกว่าสัญญาณซื้อเพิ่มราคาเหมาะสมนะทุกคนก็คือเขาบอกว่า AP เนี่ยราคา Fair Value อยู่ที่ประมาณ 9.5 เนอะ เป้าหมายคือ 9.47 โดยประมาณนะครับ ก็ เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดหาราคาต่ำกว่า 8.5 เนี่ย ราคาปัจจุบันเนี่ย ยิ่งต่ำกว่า 8 เนี่ย ยิ่งมี margin of safety นะมันก็คือเหมือนเป็นค่าแบบค่าเผื่อเนอะนะครับ ก็คือเขามองว่าเป็นหุ้นที่ต่ำ8น่าเก็บ ในมุมมองของ Data AI ที่บอกผมนะ ต่ำกว่า 8 น่าเก็บ เขาบอกผมอย่างนั้นนะ <laughs> แบบนี้นะครับ เอาต่อมาตัวขัน Land House นะครับ Fair Value เขามองว่าอยู่ที่ 3.6 เพื่อนๆนะครับ เป้าหมาย ก็คือประมาณ 4.3 ในเป้าหมายของเขาเนอะ ก็คือเน้นซื้อเมื่อราคาต่ำกว่า 4 บาทค่อยซื้อเข้าไปนะครับ ส่วนตัว Origin กับ Q House นะครับ ยังไม่เจอสัญญาณการกลับตัวเนอะแนวโน้มปันผลก็ลดลงนะครับ งบการเงิน ROE แผ่วเนอะไม่แนะนำถือระยะยาว 5 ปี โอเค ทุกคนเนี่ย จริงๆเขาคัดเลือกผมมานะว่าเขาจะเลือกอะไรทุกคน มุมมองเชิงกลยุทธ์นะครับ ควรถัวเฉลี่ยขาลงเฉพาะนะครับ หุ้นที่มีงบการเงินแข็งแกร่งและโมเมนตัมเชิงบวก ซึ่งอันนี้เขามองเป็นหลอกนี้เนาะ AP กับ Land House นะครับ หากต้องคัดเหลือ 2 ตัวจริงๆเนี่ยเขาขอเลือก2ตัวนี้คือ AP กับ Land House เนอะแล้วก็ทยอยซื้อนะครับ เมื่อราคาอ่อนตัวคือ AP เมื่อต่ำ8 Land House เมื่อต่ำ3.8หรอบอกให้เขาให้ 3.8 นะครับ แล้วเขาก็ไม่ควรซื้อเพิ่มแล้วนะครับ Q House ก็ Origin นะจนกว่าผลงานจะฟื้นจริงนะก็คือโอเคอ่ะเขาเลือกให้แล้วแหละจริงๆอ่ะโดยสรุปนะเพื่อนๆก็คือแนะนำเป็น AP และ Land House นะครับ AP ก็คือเรียกว่าดีกับทุกอย่างเลยนะครับ ตัว Land House ก็คือปันผลกับแบรนด์แข็ง ถึงแม้ว่าราคาจะลงเศรษฐกิจขาลง แต่ว่าแบรนด์ค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ แล้วก็ขอให้โฮตัวของ Q House และ Origin ไปก่อนนะ เพราะว่าโมเมนตัมกับงบมันยังไม่ดีเท่าไหร่ทุกคน อ่ะโอเคทุกคน อันนี้คือที่เขาจัดให้ผมนะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วผมก็เห็นด้วย ผมเห็นด้วยนะครับ <laughs> ผมเห็นด้วยครับ แล้วก็ผมก็เลือกอย่างแล้วแหละว่าผมจะทำการคัดนะครับตัวของ Q House และ Origin ออกนะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ซ้อนทับกันอยู่กับ AP แล้วก็ Land นะครับ แล้วก็ อ่ะ พาไปดูผลลัพธ์กันดีกว่าทุกคนนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมไปจัดพอร์ตมาแล้วทุกคนนะครับ เรียกว่าผมก็ไม่ดื้อนะไม่ดื้อผมก็ <laughs> แก้ไขพอร์ตเลยนะครับ คือจากเดิมถ้าเกิดว่าเอาจริงๆอ่ะวันนี้ที่ผมจำได้นะ ผมอ่ะลบพอร์ตอยู่ประมาณ-7 กว่าๆไม่ใช่-4ทุกคน จริงๆ-7นะฮะแล้วก็ผมแก้พอร์ตตามนี้แล้วคือ ผมเลยที่จะตัดใจแล้วทุกคนนะครับ ก็คือผมเชื่อ AI นะผมเชื่อ AI แล้วก็ผมก็เชื่อตัวเองด้วย รู้สึกว่ามันถึงเวลาต้องเลือกแล้วจริงๆนะครับ ก็เลยเลือกที่จะ cut ไปแล้วตัวของ Origin แล้วก็ Q House ออกจากพอร์ตไปนะครับ ถึงแม้ตัวราคามันจะลดลงมาเยอะแต่ว่า ดีกว่าแบบเราไปนั่งลุ้นต่อนะ ผมก็ไม่อยากไปถือต่อแล้วเพื่อจะลุ้นว่ามันจะขึ้นแล้วค่อยขายนะ รู้สึกว่าโอเค ตัดไปเลยดีกว่า แล้วก็ทำพอร์ตใหม่ให้มันดีอ่ะให้มันดี รู้สึกว่าเวลาที่เราเห็นพอร์ตบวกอ่ะมันดีต่อใจมากกว่านะ ตอนนี้ผมก็ลบอยู่ประมาณ 3% ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูเงินอีกทีนึงนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวของพอร์ตใหม่เนี้ย ไปจัดก่อนนะใน MyXD ของผมนะครับ แล้วก็ ขอดูกลุ่มอุตสาหกรรมก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผมหนักอยู่ที่อะไรเนอะแล้วก็ตัวเงินที่มันอาจจะที่ขายไปแล้วเนี่ยที่เหลือๆเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมาลงกลุ่มไหนต่อเนอะแล้วก็อย่างที่ AI บอกนะจริงๆผมก็จะรอราคานั้นนะทุกคน <laughs> AP ก็คือเดี๋ยวรอราคา target แล้วกันนะครับแล้วก็ตัว Q House ก็ตามนั่นแหละ Fair Value ที่เขาบอกผมนะครับก็เดี๋ยวผมรอดูถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาถึงนะครับก็อาจจะ เจียดเงินไปเก็บเพิ่มอีกนะเพราะผมก็รู้สึกว่าผมก็ ยังชอบอยู่นะยังชอบธุรกิจเขาอยู่นะทุกคนนะอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ผมรู้สึกว่าวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะฮะแล้วก็ รู้สึกว่าการใช้ตัวของ AI ของ Investing เนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับผมนะ มันดีเลยแหละ ทุกคนนะแล้วถ้าเกิดใครที่จะเริ่มลงทุนนะแล้วสมมติว่าเราไม่ได้มีความรู้เยอะแยะมากมายนะแต่เราเห็นว่าตลาดมันกำลังขึ้นนะแล้วเราก็อยากเข้ามาจอยในตลาดเนี่ยอย่างที่ทุกคนเคยบอกอะหาความรู้ก่อนเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะหาความรู้ก่อนนะครับแล้วก็ความรู้จริงๆที่ฟรีเนี่ย มันมีเยอะมากนะครับใน YouTube หรือว่าในตัวของเพจเนี่ยมีสอนเยอะมากเลยนะคือ basic นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในเชิงแบบ ลึกๆพวกโมเมนตัมใส่เทคนิคเนี่ยอาจจะต้องมีการซื้อคอร์สเนาะหรือ take course เพราะว่ามันเป็นการดู indicator เชิงลึกมากกว่าการแบบดูพื้นฐานแหละทุกคน นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังแบบรู้สึกว่ายังเริ่มไม่ถูกเนาะว่าจะแบบเริ่มยังไงดีแต่เรามีเงินเก็บเนาะรู้สึกว่าแบบมีเงินก้อนเก็บประมาณนึงอยากจะเอามาลงทุนในตลาดหุ้นจะเริ่มจากอะไรดีผมมองว่าอันนี้แหละทุกคนเริ่มจาก investing นี่แหละ ไปศึกษาทุกคนคือจริงๆข้อมูลเขาว่ามีเยอะแล้วนะแค่ตัวฟรีก็ให้เยอะแล้วนะคือแบบประมาณนึงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบ อยากรู้ลึกหน่อยนะผมรู้สึกว่ายอมจ่ายประมาณเดือนละ200บาทอ่ะมันไม่ได้เยอะนะทุกคนเอาจริง200บาทนี่ประมาณ Netflix ป่ะประมาณนี้ประมาณนี้ป่ะเป็นเรา Netflix เนาะคือมันไม่ได้เยอะมากมายทุกคนนะครับแล้วก็เราสามารถคุย consult กับเขารายตัวได้เลยนะคือผมรู้สึกว่า500คำถาม500 coin เนี่ยไม่น้อยนะ สมมติเพื่อนๆแบบสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษนะเราคุยกับตัวนั้นกับเขาเยอะได้เลยนะคือคุยแบบ อยากรู้เชิงลึกเลยอะแบบประมาณนี้เป็นยังไงประมาณนี้เป็นยังไงเทคนิคเป็นยังไงตัวของพื้นฐานเป็นยังไงคุณมองว่ายังไงแล้วก็ตัวฟังก์ชัน Pro อ่ะมันดูลึกมากเลยนะทุกคนคือจริงๆอ่ะผมยังไม่ได้ไปเจาะให้ดูนะครับแต่จริงๆว่าฟังก์ชันหลังบ้านเขาเนี่ย มันสามารถดูตัวเลขการเงินอ่ะได้แบบ บัญชีถี่มากนะเยอะมากจริงคือถ้าเกิดใครที่เป็นสายไฟแนนซ์เนี่ย happy อ่ะจริงคือ ตัวเลขแบบเยอะมากนะครับแต่จริงๆผมว่าแชท AI เนี่ยก็ช่วยได้เยอะแหละแล้วก็ลดเวลาผมไปเยอะมากอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคทุกคนนะก็ถ้าเกิดใครที่สนใจตัว Investing Pro เนี่ยนะครับผมกรอกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจะลด 15% ทุกคนนะครับแล้วก็สามารถกรอกโค้ด MONEY MHEE ได้เลยนะครับคือจะเป็นกดลิงก์ก็ได้หรือกรอกโค้ดก็ได้นะครับก็รับส่วนลดไปเลยเนะแล้วก็ตัว Investing Pro เนี่ยเขาจะมีช่วงลดพิเศษด้วยนะอย่างเช่นที่ผ่านมาช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยเขาลดอีก 50% นะเพื่อนๆยังไงอย่าลองติดตามข่าวแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีข่าวยังไงเนี่ยผม อัปเดตให้ในตัวของ ชุมชนนะของ YouTube นะครับแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ในเพจด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามก็ลองดูแล้วกันว่ามีตัวโปรลดพิเศษหรือเปล่าจะได้แบบลดเพิ่มไปอีกเนอะนะครับแล้วก็กรอกโค้ดก็ลดอีกนะครับค่อนข้างคุ้มเลยเอาจริงๆถ้าใครยังไม่ซื้อในช่วงเราช่วงโปร50นี่คุ้มสุดๆผมรู้สึกว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่ก็น่าจะมีนะเดี๋ยวเขาลองเช็คข่าวอีกทีหนึ่งทุกคนนะครับอ่ะโอเคครับทุกคนนะครับวันนี้ก็คง ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องของ MONEY MHEE ด้วยแล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กด sub เราด้วยเนอะและอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนให้นะครับสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์คุยข้างล่างทุกคนได้เลยนะครับยังไงเจอกันใน part อื่นแล้วกันทุกคนนะครับยังไงวันนี้ก็ขอไปก่อนแล้วกันทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับผม